และแล้วเราก็มาถึงตลาดน้ำยามเย็นอัมพวา ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิต ถ้าใครมาเที่ยวสมุทรสงคราม แล้วไม่แวะเวียนมาเที่ยวอัมพวา ก็น่าแปลกใจจนต้องร้องหากันเลยล่ะค่ะ แต่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าชาวอัมพวาเนี่ยสิคะทำให้เราอดใจไม่ไหว ต้องหยุดแวะชิม ลิ้มลองความอร่อยตลอดทางเลยล่ะค่ะ
ซื้อขนมสมปันนี้แล้วก็ ทอฟฟี่โบราณแล้วก็กล้วยกวนค่ะ ฝากย่าค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปกินเอง
เมื่ออิ่มท้องแล้ว เราก็เริ่มเที่ยวชมเสน่ห์ที่แสนน่ารักของตลาดอัมพวากันต่อเลยค่ะ ยิ่งจำนวนนักท่องเที่ยวมากเท่าไร ก็ยิ่งสร้างบรรยากาศให้คึกคักเท่านั้นค่ะ อาคารเรือนไม้เก่าๆริมสองฝั่งคลอง ในปัจจุบันก็ได้แปลสภาพเป็นร้านรวงสไตล์เก๋ๆที่ขายโปสการ์ดเท่ๆ หรือแม้แต่ร้านขนมและร้านของเล่นโบราณ ก็ช่วยสร้างบรรยากาศให้ตลาดน้ำอัมพวาแห่งนี้ กลายเป็นสตูดิโอถ่ายภาพชั้นดีเลยล่ะค่ะ
ไม่ว่าทำสวนกระบวนค่าใดดูคล่องไปทุกทาง
ครับจากร้านณวันวานนะครับ ก็คือว่าอัมพวานี่ก็เป็น จุดขายที่ย้อนยุคนะครับ แล้วก็ร้านเราก็เป็นร้านที่ พยายาม ให้นักท่องเที่ยวที่มา แล้วก็ รำลึกถึงอดีตนะครับ ซึ่งร้านเราก็จะมี จุดขายที่เป็นของเก่าๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ รุ่นพ่อรุ่นแม่ใช้ในอดีตนะครับ ซึ่งก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันอนุรักษ์ แล้วก็ จะได้ทำให้อัมพวาเนี่ยมีสิ่งเก่าๆ แล้วก็เป็นสิ่งจูงใจ แล้วก็อย่างน้อยก็เป็น ของที่จะอนุรักษ์ได้ในอนาคตนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยได้เข้ามาได้เยี่ยมชม แก่ อนุชนรุ่นหลังนะครับ
คลองอัมพวานับเป็นแหล่งการค้าที่สำคัญในอดีตค่ะ แต่เมื่อมีการสัญจรทางบกเป็นที่นิยมกันมากขึ้นทำให้ตลาดน้ำอัมพวารวมทั้งชุมชนแห่งนี้ค่อยๆเงียบเหงาไปตามกาลเวลาค่ะ แต่เพราะว่ากระแสการท่องเที่ยวตลาดเก่าที่ชวนให้เราย้อนยุคสู่วันวานนี้เองนะคะทำให้อัมพวากลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง และกลายเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านชั้นดี ที่ทำให้เราเรียนรู้ชีวิตท้องถิ่นแบบเพลินๆเลยล่ะค่ะ เพราะเสน่ห์ที่เราสัมผัสได้นี่เองทำให้ตลาดน้ำอัมพวาแห่งนี้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ
ผิวพลอยสะอาง แต่ไม่บอก
เดินเที่ยวจนเมื่อยกันมาพอสมควรแล้วนะคะ กิจกรรมหลังจากนี้เราก็จะได้ไปสัมผัสบรรยากาศยามค่ำคืนของสายน้ำแม่กลองกันค่ะ อากาศเย็นสบายๆแบบนี้ ต่อให้ล่องเรือรับลมทั้งคืนก็ไม่มีเบื่อค่ะ
แม่บ้านแม่เรือนเพื่อนครองวิวาอัมพวาสมบูรณ์
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางแคน้อย ที่อัมพวาอ๋อ ขอเชิญท่านเข้าไปดูกันเลยนะครับ
ตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางถึงในส่วนของวัดค่ายบางกุ้งแล้วนะครับถ้าไงเรียนเชิญได้เลยครับ
คุณก็มีโอกาสเป็นพิธีกรได้ เพียงคุณเดินทางไปกับเรา สนใจร่วมดำเนินและเดินทางไปกับรายการต้มยำทำทัวร์ โทร 08 6327 6941